5 ราศีดวงรุ่งพุ่งปัง การเงินดีจัดหนัก รับทรัพย์จัดเต็ม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงชะตาดีจัดหนัก เรียกได้ว่ากำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งปัง ชีวิตก้าวหน้าเกินไกลฝัน ดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมาก ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีเกณฑ์พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การได้รับผิดชอบงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ส่วนคนทำธุรกิจก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้ ธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยความคล่องตัวมากขึ้น การเงินช่วงนี้รวยอู้ฟู่ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้รายได้จากทางตรงและทางอ้อม ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงมาก หากคบกันมานานจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การงานมีเกณฑ์ได้พบเจอกับความสำเร็จแบบเกินคาด แม้ว่าจะต้องเจองานหนักบ้าง หรือต้องแก้ไขปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายจะถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจไว้อย่างแน่นอน การเงินค่อนข้างดีไม่มีปัญหาติดขัดอะไร แม้ว่าจะมีบ้างที่คุณจะหมดเงินไปกับของสวยงาม หรือของที่อยากได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ขนหน้าแข้งร่วงแต่อย่างใด ความรักคนมีคู่จากที่เคยงอนกันเหวี่ยงใส่กัน ก็จะกลับมาดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น อุปสรรคที่มีจะคลี่คลาย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกัน การงานแสงแห่งความสำเร็จ เริ่มทอประกายเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาดีมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคจะค่อยๆหายไปทีละนิด ความสำเร็จก็จะค่อยๆเผยให้คุณได้ชื่นใจทีละเรื่อง การเงิน ดวงการเงินโดดเด่นดีต่อใจ ชาวราศีกันกำลังได้เงินก้อนใหญ่อีกไม่ช้าไม่นาน แถมมีโอกาสได้ลาภอีกต่างหาก ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักพัฒนาไปทางที่ดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน ถ้าเทียบทั้ง 12 ราศีก็ถือว่าชาวราศีมังกรดวงดีที่สุดแล้ว ดวงชะตาของคุณกำลังดีจัดหนัก เรียกว่ากำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งปัง คุณจะกลายเป็นดวงดาวใหม่ในที่ทำงาน ชีวิตก้าวหน้าไกลเกินฝัน อุปสรรคลดลงไปเยอะมาก การเงินช่วงนี้คุณสามารถ make money หาเงินเข้ากระเป๋าได้มากมายเกินคาด ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงขึ้นไปอีก step หากคบกันมานานรับรองว่าไม่นานจะมีข่าวดีแน่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ